กสรอยุธยานิวส์เข้าถึงพึ่งได้ร่วมแก้ไขปัญหาแรงงาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในช่วงกสรอยุธยานิวเข้าถึงพึ่งได้ร่วมแก้ไขปัญหาแรงงาน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยังคงติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะคะ และได้มีการออกตรวจสถานประกอบกิจการ และกำชับให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และในสัปดาห์นี้ได้รวบรวมประเด็นข่าวที่น่าสนใจมาให้รับชมค่ะ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมสังเกตการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุก วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยวัฒน์ อางคาใส สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นางพิกุลเฉลยโพธิ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวเพ็ญประภานครราช นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมสังเกตการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุก โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเสนา ในสถานประกอบกิจการผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ โดยมีลูกจ้างทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อย คน เพื่อเป็นการเฝ้าระวังการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงได้มีการตรวจค้นหาเชิงรุกให้กับพนักงานที่มีความเสี่ยง และสั่งกักตัวพนักงานที่มีความเสี่ยง สิบสี่ วัน ทางพนักงานตรวจแรงงานได้แนะนำข้อกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน และนายจ้างรับว่าจะจ่ายค่าจ้างแก่ลูกจ้างระหว่างกักตัวตามอัตราค่าจ้างของลูกจ้างแต่ละราย เสมือนทำงานตามปกติ และกำชับเน้นย้ำการควบคุมดูแลลูกจ้าง ให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด อันเป็นการร่วมกันลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงแนะนำให้ร่วมลงทะเบียนฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าตรวจแคมป์ที่พักคนงานก่อสร้าง ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยวัฒน์ อังคาใส สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แบ่งทีมพนักงานตรวจแรงงานลงพื้นที่ มอบหมายให้นางพิกุลเฉลยโพธิ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวเพ็ญประภานครราช นักวิชาการแรงงาน เข้าดำเนินการตรวจแคมป์คนงานก่อสร้าง ที่อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นายไพโรจน์ จันทร์กุญชร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายรัฐธรรมนูญสืบถิ่น นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าดำเนินการตรวจแรงงานณโครงการก่อสร้างโรงงาน และศูนย์กระจายสินค้าธุรกิจคาเฟ่อเมซอน ที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และมอบหมายให้นางกมลรัตน์ ชัยบุตรดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสาวคนศรีนานนท์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าดำเนินการตรวจแรงงานหน่วยงานก่อสร้าง และที่พักคนงานก่อสร้าง ที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยการเข้าตรวจครั้งนี้ได้ตรวจสอบสภาพการจ้าง และสถานที่พักลูกจ้างแคมป์คนงานก่อสร้าง ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงและเน้นย้ำ ให้ผู้ดูแลรับผิดชอบทราบในเรื่องของการจัดสวัสดิการสำหรับสถานประกอบกิจการ ที่จัดที่พักอาศัยให้กับลูกจ้าง ในการป้องกันความเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้า ตามประกาศของกระทรวงแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เข้าสังเกตการณ์การตรวจค้นหาเชิงรุก ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยวัฒน์ อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัด นายภานุแย้มศรี ได้เข้าสังเกตการณ์การตรวจค้นหาเชิงรุก ลูกจ้างบริษัทนิโปประเทศไทยจำกัด ประกอบกิจการผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ ปัจจุบันมีลูกจ้าง เจ็ดพันสี่ร้อย คน เนื่องจากพบว่าลูกจ้างบริษัทติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบลูกจ้างติดเชื้อ ยี่สิบ คน จากการค้นหาเชิงรุก สองร้อยยี่สิบหก คน และได้ทำการตรวจค้นหาเชิงรุกให้แก่ลูกจ้างจำนวน หกร้อยห้าสิบ คน ซึ่งยังคงรอผลการตรวจ และในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจจำนวน หกร้อยห้าสิบ คน รวมจำนวน หนึ่งพันสามร้อย คน ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม หากตรวจพบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก จึงได้ร่วมประชุมหารือกับผู้บริหารของบริษัท ในการจัดเตรียมสถานที่ของบริษัทเป็นโรงพยาบาลสนาม ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้ในส่วนของสภาพการจ้างได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับนายจ้างและลูกจ้าง เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย และได้ติดตามสถานการณ์ และเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เพื่อเข้าร่วมแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บูรณาการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวในสถานประกอบกิจการ เพื่อยับยั้งการเคลื่อนย้ายแรงงานและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยวัฒน์ อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นางพิกุลเฉลยโพธิ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เข้าบูรณาการตรวจสอบในพื้นที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน ห้า แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด เจ็ดสิบหก คน เป็นสัญชาติไทย สี่สิบ คน ต่างด้าว สามสิบหก คนและในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงลงพื้นที่ตรวจสอบในพื้นที่อำเภอวังน้อย และอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายชัยวัฒน์อังคาสาย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นายรัฐธรรมนูญสืบถิ่ม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เข้าบูรณาการตรวจสอบจำนวน สี่ แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด เก้าสิบ คน เป็นสัญชาติไทย ยี่สิบเอ็ด คน ต่างด้าว หกสิบเก้า คน สรุปการรับคำร้องในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานได้ให้บริการรับคำร้องจากลูกจ้างจำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง สี่ร้อยแปด ราย ลูกจ้างได้รับเงินตามสิทธิ์เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สิบห้าล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันหก บาท สำหรับสถานการณ์ด้านแรงงานในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแจ้งการใช้มาตรา เจ็ดสิบห้า จำนวน หก แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด สี่พันสิบสี่ คน และลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบห้า คน
พี่น้องชาวแรงงานทุกท่านคะ เพื่อให้ไม่เป็นการพลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ และที่สำคัญเน้นย้ำมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ตรวจให้ไว และใช้ชัยชนะหมอชนะค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน